ในการเริ่มต้นใช้งานการตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster นั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีการติดตั้งแอปลงไปในโทรศัพท์เราซะก่อนนะฮะ วิธีการติดตั้งแอปก็คือว่าเราจะต้องดาวน์โหลดแอป KineMaster จาก Play Store นะครับ เราก็กดลงไปที่ Play Store ตรงนี้ก็ให้ไป search นะครับ ตรงนี้พิมพ์ลงไปว่า KineMaster นะครับ ตรงนี้เมื่อพิมพ์ลงไปก็จะมีรายการขึ้นมาก็เลือกได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดแจ้งเรามาว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น หกสิบแปด เมก แล้วก็จะมีรายละเอียดว่าแอปนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างในเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ติดตั้งได้เลยครับ กดลงไปที่ติดตั้งนะฮะ เมื่อคลิกลงไปที่ติดตั้งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะฮะ เพื่อที่จะนำมาติดตั้งลงในเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้เวลาติดตั้งสักครู่นะฮะในการดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เมื่อติดตั้งได้แล้วก็จะมีปุ่มเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดดูแอปได้จากที่นี่เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะออกไปแล้วไปเรียกแอปทางด้านนอกก็ได้ ตรงนี้เราจะกดเปิดจากตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการแนะนำนะฮะในส่วนของการต้อนรับเข้าสู่ KineMaster ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็กดตกลงไปนะฮะ ตรงนี้โปรแกรมจะให้เราอนุญาตว่า KineMaster เนี่ยสามารถเข้าถึงรูปภาพหรือว่าคลิปในเครื่องโทรศัพท์เราได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ให้กดอนุญาตไปนะฮะ แล้วเขาก็จะมีการแนะนำโปรแกรมในส่วนต่างๆ ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนดูมีการตัดต่อมีการใส่เอฟเฟกต์นะฮะ มีการใช้เอฟเฟกต์สำเร็จรูปนะครับ มีการสร้างรายละเอียดต่างๆขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะฮะ หน้าต่างของการแสดงว่ามีการแนะนำต่างๆนะครับ ใน YouTube นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดเริ่มต้นนะครับ เพื่อเข้าสู่พื้นที่การทำงานของแอปตัวนี้นะฮะ ในครั้งแรกนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราต้องการจะใช้ option อะไรนะฮะ ก็คือมีให้เลือก หนึ่งนะครับ ก็คือลบลายน้ำ อันนี้ก็เวลาเราใช้ KineMaster แล้วเวลาตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อความนะฮะ เป็น KineMaster ปรากฏขึ้น อันนี้ถ้าเราต้องการลบลายน้ำก็ให้กดเข้าไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทต่อเดือนนะฮะ อันนี้เป็นค่าบริการนะครับ สอง นะครับ ในระหว่างที่เราใช้งานโปรแกรมหรือว่าแอปตัวนี้เนี่ย ในขณะที่ทำงานก็อาจจะมีโฆษณานะครับ มี ad ขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการได้เห็นนะ หรือว่าไม่ต้องการจะเห็น ad เหล่านั้นก็จะต้องมีการเสีย ค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นการลบโฆษณา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะต่อปี แต่ถ้าหากว่าเราจะไม่ลบลายน้ำแล้วก็ไม่ต้องการลบโฆษณาก็ได้นะครับ ก็แค่ปิดตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ตัว Kinemaster นะครับ ตรงนี้ก็คือเข้าเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะมีหน้าตาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ออกจากโปรแกรม สมมุติว่าเราออกไปจากตัวโปรแกรมนะฮะนะครับ ก็จะออกมาที่แอปของเรานะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าต้องการจะเข้าสู่แอปในส่วนของหน้าจอนะครับ หลังจากที่ได้ติดตั้งไปแล้ว ก็ให้เลื่อนในโทรศัพท์ของเรานะครับ เลื่อนมาหาหน้าตาของ Kinemaster นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาเป็นไอคอนในลักษณะนี้นะครับ Kinemaster ตัวนี้นะฮะ ก็เลื่อนไปแล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะเข้าสู่พื้นที่ทำงาน เช่นเดียวกันกับการกดปุ่มเปิดเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะพบว่าก็จะเริ่มเห็นโฆษณานะครับ ที่เขาต้องการจะให้เราลบออกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราก็กดไปที่ Kinemaster หรือว่ากดตรงไปที่แอปตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่พื้นที่ทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือวิธีการติดตั้งนะครับแอป แล้วก็การเข้าสู่แอป Kinemaster เพื่อที่จะเริ่มต้นทำงานสำหรับการตัดต่อคลิปนะครับ